เมื่อพูดถึงแว่นกันแดดนะครับ มีคำถามว่าเราควรจะเลือกแว่นกันแดดแบบไหนดีนะครับ คือแว่นกันแดดมีเยอะแยะมากมายทุกหลายยี่ห้อเลยในตลาดที่เราขายกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อ หรือไม่มียี่ห้อหรือแว่นตลาดนัดเนี่ย ทุกตัวเนี่ย ดูสวยไปหมดเลยนะครับดูดีดูสวยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย มีคุณภาพดีแค่ไหน เอาอะไรมาวัด เอาอะไรมาวัดว่าของตลาดนัดไม่ดี เอาอะไรมาวัดว่าของแบรนด์เนม ดีกว่า วันนี้นะครับผมจะมีทิปเล็กๆน้อยๆที่จะบอกทุกคนว่าเวลาเราจะเลือกยังไงดี นะ วิธีเลือกครับอันดับแรกให้เลือก แว่นกันแดดที่สามารถกัน UV ได้ 100% นะครับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือที่เราเรียกกัน UV เนี่ย มีพลังงานสูงนะครับซึ่ง ถ้าโดนผิวหนัง ผิวหนังก็ไหม้นะครับ ถ้าโดนตา คิดดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้แว่นกันแดดที่เราจะต้องโฟกัสไปที่ คุณภาพของมันก็คืออันดับแรกให้เลือกที่มันกรอง UV ได้ 100% ก่อนเราจะรู้ได้ยังไงว่ากรอง UV ได้ดีแค่ไหน ในตลาดนัดเขาก็บอกว่าอันเนี้ย UV 400 นะครับ ของแบรนด์เนมในร้านในห้างก็บอกเหมือนกันอันนี้ก็ UV 400 นะครับ วันนี้ ผมมีวิธีมาแนะนำให้คร่าวๆเอาแบบวิธีบ้านๆนะครับวิธีทดสอบก็คือ อันนี้ก็คือ UV นะครับ ผมจะใช้ UV เนี่ย test ดูกับแว่นทุกตัว เทียบกันระหว่างแบรนด์เนมกับตลาดนัดนะครับ ตัวไหนกัน UV ได้ คุณผู้ชมซื้ออันนั้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทีนี้วิธีทดสอบง่ายๆนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ ตอนนี้ผมจะใช้ UV นะครับ แล้วก็เลนเปลี่ยนสีในการทดสอบนะครับทำไมต้องใช้เลนเปลี่ยนสี คือเลนเปลี่ยนสีเนี่ย มันจะทำหน้าที่โดยการเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจอ UV นะครับ มันจะดำทันทีอัตโนมัตินะครับ วันนี้ผมจะใช้เลนเปลี่ยนสี Transition คือเป็นเลนท็อปสุดในตลาดที่มีขายแล้วตอนนี้ วิธีการก็คือว่า ผมจะเอา UV นะครับส่องผ่านเลนกันแดด ตัวทดลองเนี่ยจะใช้เป็นตัวแว่นกันแดดลิขสิทธิ์แท้นะครับ ตรงนี้จะลองดูว่ามันจะกรอง UV ได้ 100% เหมือนที่ คุณสมบัติเขาบอกมาหรือเปล่านะครับ ผมจะเอา เลนเปลี่ยนสีเนี่ยวางไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ส่อง UV เข้าไปนะครับดูนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเลนแว่นกันแดด ตัวนี้นะครับ ไม่มีคุณสมบัติกรอง UV ได้ เลนด้านหลังเนี่ย มันจะต้องเป็นสีดำนะครับ นี่ก็นานพอสมควรแล้วนะ ผมจะเอาออกนะครับ เห็นไหมครับ มันใสปิ้งเลยนะครับ แสดงว่าแว่นกันแดดอันเนี้ย ใช้ได้นะครับ สามารถกรอง UV ได้ 100% นะครับ ทีนี้มาดูตัวที่2นะครับ ตัวที่2เป็นเลน เป็นแว่นกันแดดประหลอด นะครับ ฉาบประหลอดด้านหน้าสวยงามเลยนะครับ ตัวสินค้าเนี่ย เขาก็ระบุมาว่าตัวเนี้ยกรอง UV ได้ 100% เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า ทีหนึ่งนะครับ สามารถแช่ไว้ได้ประมาณนี้ครับ นานแค่ไหนก็ได้ คือถ้ามันกรองได้ข้างหลังเลนตัวข้างหลังเนี่ยก็จะต้องไม่ดำนะครับ โอเคครับ ดูกันสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ดำ นะครับ ไม่ดำ ตัวสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อยี่ห้อ อันนี้เป็น TAG Heuer นะครับ เป็นรุ่น จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับเรามาทดสอบกันดู ผ่านไปสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเลนดำไหม ไม่ดำนะครับที่ ไม่ดำนะครับ ก็ผ่านไป3ตัวนะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจะทดลองนะครับ คือแว่นกันแดดตัวนี้ ผมไปเดินห้างนะครับ แล้วก็ซื้อมา ตั้งแพงนะ199นะครับ เลนเป็นกระจกอย่างดีนะ เราจะมาทดสอบดูว่าตัวนี้ คุณภาพมันเหมือนกับที่ พนักงานขาย ในห้างเขาเชียร์หรือเปล่านะครับ ไม่มียี่ห้อด้วย ครับเดี๋ยวลองดูนะ ก็ ระยะเวลานะครับ คือไม่นานมันก็ดำนะ ถ้า UV ผ่านนะครับ แป๊บเดียวมันก็ดำละนะครับ คืออันนี้จะเห็นว่าถ้าผมยกขึ้นเนี่ย คุณผู้ชมตกใจแน่นอน โอเค ผมดึงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ เลนที่ผมซื้อมาจากในห้างเนี่ย แล้วคนขายเขาโฆษณาว่าอันเนี้ยกัน UV ได้400นะครับ ผมก็เชื่อนะครับ ผมก็ซื้อมาลองดู ทีนี้ พอได้มาทดลองเนี่ย จะเห็นเลยว่า จริงๆเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเลนที่สีดำกรอง UV ได้เนี่ย คือเราเข้าใจผิดแล้วนะครับ มันไม่เสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีทดสอบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมานำเสนอให้ นะครับ เพื่ออะไรก็คือเพื่อประโยชน์ของ ทุกๆคนเนี่ยนะครับ ที่จะสามารถที่จะเลือกซื้อสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองนะครับ คือวันนี้เราจะเห็นว่าUV ก็แรงนะครับ คนมีปัญหาเรื่องของ โรคต้อกระจก หรือปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาที่มาจากภาวะแสงแดดหรือ UV ที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการ ทดสอบเลนส์กันแดดที่มีคุณภาพนะครับ ทีนี้อยู่ที่คุณผู้ชมเองนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่ถ้าให้ผม แนะนำเนี่ยผมจะบอกว่า เลือกจากโรงงานที่ ได้มาตรฐานนะครับ จะเป็นยี่ห้อหรือไม่เป็นยี่ห้อก็ตาม อย่าไปดูที่ราคานะครับ ราคาไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าแว่นอันนั้น กัน UV ได้ 100% หรือเปล่านะครับ ทีนี้เลนส์ที่กัน UV ได้เนี่ย แนะนำให้เป็นของที่มีลิขสิทธิ์แท้ดีกว่านะครับ คุณจะสามารถ เชื่อถือและมั่นใจได้ว่าโรงงานเหล่านี้ เขาตั้งใจทำนะครับ โรงงานเขาได้มาตรฐานจริงๆนะครับ ที่ทำออกมาให้กับผู้บริโภคใช้กันทั่วโลกนะครับ นั้นฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะเลือก ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ จะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ พยายามเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวท่านเองนะครับ หรือจะให้ดี เลือกตามที่ผมเสนอนี้ก็ได้ <laughs> โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จบแล้วยัง
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วย เพื่อไม่ขาดคลิปใหม่ๆ